สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน เรื่องเล่า จากผู้อยู่ในเหตุการณ์สมรภูมิบ้านหมากแข้ง โดย นายกองเอกธารณา คชเสนี อดีตเพื่อนเยาวชนบ้านหมากแข้ง เรื่อง ไม่มีพระองค์ในวันนั้น ก็จะไม่มีชีวิตถึงวันนี้
ถ้าไม่มีพระองค์มาในวันนั้น ก็คงไม่มีชีวิต ที่จะมาเล่าให้คุณฟังในวันนี้หรอกค่ะ สวัสดีค่ะ นายกองเอกธารณา คชเสนี เมื่อพุทธศักราช 2519 ตอนนั้นเป็นเยาวชนนะคะ เป็นนักเรียนมศ.5 ก็ถูกฝึกลูกเสือชาวบ้าน แล้วก็ทสปช.เพื่อช่วยหน่วยราชการชายแดน เพราะผู้ก่อการร้ายทางอีสานเหนืออีสานใต้นั้นรุนแรงมาก เราอยู่อีสานใต้ช่วยกับพันเอกจรวยนิ่มดิตพ่อเสกัน แต่ช่วงนั้นเนี่ยได้รับข่าวว่าที่บ้านหมากแข้งจังหวัดเลยรุนแรงมาก เยาวชนจะวนกันขึ้นไปช่วยเหลือกันค่ะ ปลายเดือนตุลาเป็นหน้าที่เราที่เราต้องขึ้นไป พอขึ้นไปปั๊บเนี่ยพี่ทวินเป็นหัวหน้า ทวินบุญประสบนะคะ หัวหน้าเยาวชน แล้วก็ได้รู้จักกับร้อยตำรวจโทสุวินวิริยวัฒน์ ซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษในยามนั้น โห มันน่ากลัวมากเลยค่ะ เพราะว่า ชาวบ้านก็มีแต่ปืนแก๊ป ยิงกันถล่มไปเลยนะคะ ตชด.ทหารก็ขึ้นมาช่วยเขาไม่ได้กัน วันนั้นรู้สึกอย่างเดียวค่ะว่าโหพื้นที่ก็ไม่ใช่ของเรา ไม่ชำนาญเลย จะมีชีวิตกลับไปเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ ที่บ้านหรือเปล่า ใจไม่ดีเลยค่ะ แต่เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน ก็มี เฮลิคอปเตอร์สีฟ้าแสดบินมาแต่ไกลนะคะ แล้วก็หย่อนตัวมาก็เลยหัวไปนิดเดียว ก็เห็น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10 ท่านก็โดดโผล่ลงมาเลยนะคะ ตอนนั้นอยู่ที่ตรงโรงเรียนด้วย เด็กนักเรียนที่นั่น คงไม่มีใครรู้หรอกค่ะ ว่านายทหาร ที่โดดลงมานั้นเป็นถึงพระโอรสของพระประมุขแห่งชาติ รู้สึกอย่างเดียวว่าเรารอดตายแล้ว เรารอดตายแล้วค่ะพ่อกับแม่ หนูจะได้กลับบ้านแล้ว